สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาจัดอันดับนะครับตัวละคร tier 4ที่มีอยู่ในเกมณปัจจุบันเนาะอันนี้ผมอัดไว้ก่อนที่patch ของ Spider-Man Across the Spider-Verse จะเข้านะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่รวม Miles Morales นะครับ หรือว่าตัว tier 4ที่จะตามมา ซึ่งผมเดาว่าเป็น Gwen Stacy แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเอาถึงแค่ล่าสุดนะครับ ก็คือ Adam Warlock เนาะ ก็ Tier list นี้นะครับ มันมาจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ จากที่ได้ลองเล่น tier 4มามากหน้าหลายตานะครับ หลากหลาย ID ซึ่ง ก็ลองใช้ข้อมูลนี้เป็นการตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ เผื่อว่า tier list นี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่าอยากจะปั้นตัวไหนต่อนะครับ แล้วก็จะเชื่อถือได้หรือไม่มากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็แล้วแต่วิจารณญาณของทุกคนนะครับ แล้วเกณฑ์ที่ผมจะใช้วัดในวันนี้เนี่ย ผมจะไม่ได้ พูดถึงเรื่องของ cost นะครับ หรือว่าค่าใช้จ่ายอย่างเช่นว่าเออนะตัวนี้เป็นตัวฟรี ตัวนี้เป็นตัวเติม ตัวนี้ต้องใช้เพชรซื้ออะไรอย่างเงี้ยต่างกัน ผมจะวัดแค่ศักยภาพในการใช้งานในโหมดต่างๆ และความหลากหลายนะครับ ถ้าเกิดใช้งานได้หลากหลายโหมด หรือว่าเก่งในหลากหลายโหมดเนี่ย ผมก็จะให้มันอยู่ rank สูงนะครับ ถ้าเกิด ไม่ได้ใช้งานในโหมด ไหนเลย หรือว่าแบบแทบไม่มีโหมดให้ใช้งานนะครับ และแถมแบบ damage ยังไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นเนี่ย ผมก็จะให้ไว้ rank ต่ำนะครับผม จริงๆเนี่ยผมได้จัดไว้แล้วนะครับ ผมมีตัวในใจไว้แล้วว่าผมอยากเอาตัวไหนไว้อยู่ตำแหน่งไหนนะครับ แต่ว่า เพื่อความสนุกของคลิปนะครับ ผมว่ามันสนุกกว่านะครับ เราแบบ พูดถึงไปทีละตัวนะครับ คือผมว่ามันสนุกกว่าการที่แบบจัดไว้แล้วแล้วค่อยมานั่งอธิบายว่าเออทำไมผมถึงจัดตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย แล้วก็คอมเมนต์บอก ใต้คลิปนะครับ ว่าทุกคนเห็นด้วยกับ tier list นี้ไหมนะครับ แล้วก็ พูดคุยกันข้างล่างได้นะครับสำหรับ tier list tier 4ทั้งหมด 24 ตัวภายในเกมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยเนาะ โอเคนะครับ ผมจัด tier ไว้ 7 อันเนาะ ซึ่งก็จะ มาจาก 7 ระดับ ซึ่งอันดับแรกเนี่ยจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดนะครับ คือสามารถลงได้ทุกโหมด เก่งทุกโหมด แล้วก็ หลากหลายนะครับ สารพัดประโยชน์ คือแบบที่สุดของที่สุดแล้วนะครับ สองอันดับล่างเนี่ย จะเป็นตัวที่ผมไม่แนะนำให้ปั้นนะครับ อันดับล่างเนี่ยคือจะเป็นตัวที่damage ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับ แถมโหมดให้ใช้งานเนี่ยยังไม่ค่อยมีนะครับผม ส่วนอันดับที่อยู่สีเหลืองเอ้ยสีเขียวนะครับ จะเป็นตัวที่โหมดให้ใช้งานเนี่ยมันก็มีน้อยมากๆนะครับ แต่ว่าตัวมันก็ยังเก่ง อยู่บ้างนะครับ คือเก่งกว่าสีฟ้าแน่นอน คือมีdamage แรงกว่าไอตัวที่มันอยู่ใน rubbish นะครับผม แต่เพียงแต่ว่าโหมดให้ใช้งานเนี่ยมันก็มีน้อยเหมือนกันนะครับ จริงๆ สีเหลืองก็คล้ายๆกัน แต่ว่าสีเหลืองอาจจะเป็นตัวที่แบบตก meta มา หรือว่า โหมดให้ใช้งานเยอะก็จริง แต่ว่าอาจจะไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับ ขึ้นไปเนี่ยฮะจาก strong ขึ้นไปเนี่ยคือมันจะเป็นตัวที่เก่งหมดเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังแล้วกันนะครับ และแน่นอนนะครับซูเปอร์ไอดอลของเราจะพลาดคนคนนี้ไปได้ยังไงจีนเกรย์นะครับ ผมจะเอาจากตัวละครที่เก่งๆก่อนแล้วกันเพื่อความสนุกนะครับ เพื่อความตื่นเต้นของ คนดู จินเกรก็ผมว่าหลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ PVE ก็เก่งนะครับ ลงบอสลงดอมังมู ได้แบบดีมากๆนะครับผมลง PVP ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นโหมดใหม่ AT AC ทำอะไร Battle ลงได้หมดทุกอย่างและเก่งมากในทุกๆโหมดนะครับผม ที่สุดของที่สุดแล้วนะครับ เป็นตัวที่เก่งที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับ แนะนำว่าควรจะมีติด ID ทุกคนเนาะ โอเคนะครับ Rubbish ตัวแรกที่ผมจะส่งไปอยู่นะครับก็คือ Ant-Man Ant-Man เนี่ย damage ไม่แรงนะครับ คือ damage ค่อนข้างเบา แถมโหมดให้ลงเนี่ยก็ไม่มีนะครับ คือถ้าจะบอกว่าเออ Ant-Man ลงดาบังมูได้ไง ลง World Boss Legend ได้ไง ลงดาบังมู tier 4มี 24 ตัว มันลงได้หมดทุกตัว และมีหลายตัวที่ damage แรงหรือเท่าๆกับ Ant-Man และไอ้ตัวที่มัน damage พอๆกับ Ant-Man เนี่ยมันลงโหมดอื่นได้ดีกว่าด้วย และ Ant-Man ก็ลงไม่ได้ เดี๋ยวผมจะพูดถึง ทีหลังนะครับ ส่วน World Boss Legend นะครับ World Boss Legend Ant-Man มันลงได้ดีสำหรับมือใหม่ก็จริง แต่ว่าในระดับ tier 4เนี่ย ถ้าเกิดเป็นคนที่เขาปั้นมาอยากเอามาไต่ Boss Legend เนี่ย มันก็เล่นได้เพียงแต่ว่าด่านสูงๆของ Boss Legend เนี่ยมันแทบไม่มีเงื่อนไขให้ Ant-Man ได้ใช้เลยนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับตัวที่อยู่ใน tier ใกล้ๆกันอย่าง Venom และกัปตันอเมริกา ถึง 2 ตัวนี้เนี่ยจะลงได้แค่บอสกับดอมังมู และแบบไม่เป็น meta ในโหมดอื่นเลยเนี่ยเวนอมกับกัปตันอเมริกายัง damage แรงกว่า Ant-Man แถมมีเงื่อนไขให้ใช้ใน World Boss Legend นะครับเยอะกว่า Ant-Man อีก เพราะงั้น Ant-Man เนี่ยคือเป็นตัวที่แบบ ทำมาโคตรไม่คุ้มเลยนะครับ ลงดอบังมูตัวอื่นก็ลงได้ ลง Boss Legend เงื่อนไขก็ไม่ค่อยจะมี ABX ABL ไม่มีเงื่อนไขนะครับ PVP นี่อย่าไปพูดถึงเลยแล้วกันนะครับ เพราะงั้นกัปตันอเมริกากับเวนอมเนี่ยผมจะให้อยู่ rank สีเขียวนะครับ คือถ้าเกิดชอบมันจริงๆเนี่ยก็ปั้นได้ คือตัวมันก็ลงบอสได้ดีนะครับ มีเงื่อนไขให้มันใช้ แต่ว่า นอกจากบอสกับดอมามูแล้วว่ามันแทบไม่เป็น meta โหมดอื่นเลย ABX ABL ไม่เป็น meta นะครับ แล้วก็PVP เนี่ยมันก็พอเล่นขำๆได้นะครับแบบ AC อะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เก่งเทียบเท่ากับแบบจีนเกรย์สไปเดอร์แมนหรือว่าอดัมนะครับผม ก็สำหรับเวนอมกับกัปตันเนี่ยตัวมันก็คล้ายๆกันนะครับ อย่างที่ผมพูดไว้แล้ว มันเก่งใน World Boss Legend หลักๆ แต่ว่าโหมดอื่นมันก็ไม่ค่อยได้เฉิดฉายมากเท่าไหร่ ถ้าเกิดจะไต่ World Boss จริงๆเนี่ยก็มีติด ID ไว้ ก็ดีนะครับ แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้แนะนำให้ทำถ้าเกิดคุณเป็นแบบคนที่ไม่ได้จะเติมแพ็ค tier 4หรือว่ามีของน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสำหรับกัปตันอเมริกาเวนอมครับ แต่ว่า Ant-Man เนี่ยคือแบบ ไม่แนะนำให้ทำเลย นะครับผม ตัวต่อมา Black Widow นะครับ Black Widow เนี่ยจริงๆผมอยากให้อยู่ rank นี้มาก แต่ว่าผมจะให้อยู่โอเคแล้วกัน เพราะว่านางเนี่ยเคยเป็น meta ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ปั้น Black Widow มาตั้งแต่มันมาเนี่ย คุณจะใช้งานมัน มาค่อนข้างคุ้มในระดับหนึ่งแล้ว เพราะว่า Black Widow เป็น meta ABX มาค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็เป็น meta ABL แต่ว่าตอนนี้หอยมาแล้วนะครับ แล้วก็มีกาโมรามาอีกนะทำให้ Black Widow ตกลงมา แต่ว่านางก็ยังเล่นได้อยู่แถมนางยังมีเงื่อนไขใน Boss Legend ชั้นสูงๆนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้ปั้นกาโมล่าหรือว่าปั้น Shadow Shell เนี่ยแล้วยังมี Black Widow Tier 4เนี่ยนางก็สามารถลงบอล Legend แบบชั้นสูงๆได้สบายๆนะครับ เพียงแค่อาจจะต้องปั้นแน่นหน่อยนะครับ แต่ว่า คือมันอเนกประสงค์นะครับ ใช้งานได้หลากหลาย เพียงแต่ว่า damage อาจจะไม่ได้เวอร์วังมากนะครับ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวที่เก่ง แล้วก็ค่อนข้างที่จะ underrated พอสมควรนะครับสำหรับ Black Widow ก็อยู่ใน rank ที่โอเคนะครับผม อ๋อตัวต่อมาชารอนนะครับ ชารอนจริงๆ damage มันแรงมากใน World Boss Legend แล้วก็ในดอมังมู เพียงแต่ว่าเงื่อนไขมันไม่มีให้ใช้ในโหมดอื่นๆเลย เหมือนกับกัปตันอเมริกาแล้วก็เวนอมนะครับ คือหลักๆสีเขียวอ่ะมันจะเป็นตัวที่ damage ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าเงื่อนไขมันให้ใช้น้อยมาก ลองพูด 2 โหมดที่ไม่ใช่ World Boss Legend กับดอมมูที่ไอ้2ตัวนี้มันลงได้เก่ง ไอ้ที่ไอ้3ตัวนี้มันลงได้เก่งอ่ะ คือแบบแทบไม่มีเลยนะที่เป็น end game content นะอย่าบอกว่า Shadowland เพราะว่าผมพูดถึง end game content อยู่นะครับ โอเค มาต่อกันนะครับ Moon Knight Moon Knight จะให้อยู่ที่โอเคนะจริงๆผมอยากให้ Moon Knight อยู่สูงกว่านี้ แต่ว่าMoon Knight เนี่ยตก meta ABL แล้วนะครับ เหลือแค่ ABX 1 วัน ซึ่ง ABX เนี่ยก็ ถึง 12 ล้านมันก็ตันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เพียงแค่เลเวล 80 ถ้าเกิดเล่นได้ดีมันก็สามารถตันได้ แต่ว่า มันก็ยังเป็นอีกหนึ่งในตัว original ที่แบบ ค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์นะครับในยุคสมัยก่อนที่มันมาแรกๆ แต่ว่าถ้าเกิดสมัยนี้มันก็ยังได้ใช้งานอยู่ ผมแนะนำว่า Moon Knight เนี่ยถ้าเกิดจะปั้นตอนนี้ไม่คุ้มแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณใช้มาตั้งแต่มันมาแรกๆเนี่ยเหมือน Black Widow เลยมันจะโคตรคุ้มอะคุ้มกว่า Black Widow อีกนะครับ เนื่องจาก Moon Knight มันหลากหลาย มันเล่น one time ได้ มันลงบอสได้ดีนะครับ เล่น ABX ก็ได้นะครับ คุณสามารถเปลี่ยนเกียร์ไปมาระหว่างแดงหลอมหรือว่าเกียร์ม่วงเกียร์ม่วงหลอมอะไรอย่างนี้ได้ ถ้าเกิดวันหนึ่งมันตก meta ABX ABL แล้วอะไรเงี้ย คุณอยากใส่เกียร์แดงหลอมไปลงบอส Legend ไปไต่บอส Legend ก็ได้ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขในบอส Legend ชั้นสูงๆนะครับ เงื่อนไขมันเป็นเงื่อนไขเดียวกับเวนอมกับกัปตันเลย เพราะงั้นก็เป็นอีกหนึ่งในตัวที่ อยู่มานานนะครับ แล้วก็เป็น meta มานานนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีประโยชน์มีงานให้ทำอยู่นะครับ เพียงแค่งานมันหายไปนะครับ แค่เรื่องของ ABL โหมดเดียวเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาขอต่อที่ Iron Man Iron Man จริงๆ ผมให้อยู่โอเคแล้วกัน เพราะว่า Iron Man เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่ลงบอส Legend แล้วก็ดอมมูค่อนข้างโหดนะครับ ลงไวจบไว เพราะว่ามันมี passive ที่เพิ่ม damage ต่อบอส 200%เมื่อบอสเลือดต่ำกว่า 30%แต่ว่า Iron Man เนี่ยนอกจากลงบอสกับดอมังมูแล้วเนี่ย AVX เนี่ยเคยเป็น meta แต่มันก็เล่นค่อนข้างที่จะยากครับ คะแนนถึง 12 ล้านก็ยังยากเลย ABL ก็เคยเป็นตัวที่เล่นได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือตก meta หมดแล้วนะครับ ไม่มีโหมดอื่นให้ Iron Man ลงเลยนะครับ ทั้ง ABX ABL ไม่มีเลยนะครับ Dispatch ก็ไม่มีนะครับ เหลือแค่ Boss Legend กับดอมังมูหลักๆ ซึ่งดอมังมูกับ Boss Legend ผมรู้สึกว่า Iron Man ก็ยังลงได้ดีอยู่นะครับ ถ้าเกิดคุณปั้นนางแน่นนะครับผม แล้วก็อเนกประสงค์เล่นได้หลากหลาย นะครับ หลากหลายหลากหลายเกียร์นะครับไม่ว่าจะเป็น one time แดงหลอม ชมพูหลอม ม่วงหลอมเนี่ยได้หมดเลยนะครับ ก็ยังเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดมือใหม่จะปั้นตอนนี้นะ Iron Man ผมก็ว่าไม่แนะนำให้ปั้นแล้วนะครับ คือไอ้พวกโอเคเนี่ยมันส่วนใหญ่เป็น meta เก่าๆนะครับ เป็นตัวที่เคยเก่งมากในยุคของมัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดจะปั้นผมว่ามันไม่คุ้มที่จะปั้นแล้วนะตัวพวกนี้แต่มันก็ถ้าเกิดใครปั้นมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยผมว่าตัวมันเก่งนะครับ โอเค เนมอร์ผมให้อยู่ strong เนมอร์เนี่ย เคยเป็นอดีต meta ทั้ง ABX ทั้ง ABL นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยด็อกออกมาแทนแล้ว เนมอร์จะเหลือในเรื่องของลงบอส regen แล้วก็ดอมังมูนะครับ บอกก่อนว่าดอมังมูถ้าเกิดไม่ใช่ tier 4และปั้นไม่แน่นการ์ดไม่ดีดอมังมูมันจะไม่ได้ว้าวอะไรมากมายนะครับ ส่วนบอล regen เนี่ยมันก็หลากหลายตรงที่ว่ามันใส่เกียร์ธาตุได้ครับเกียร์ม่วงก็ได้ถ้าเกิดอยากเน้น ABX ABL ดอมังมูเนี่ยก็ไปเกียร์ม่วงถ้าเกิดอยากเน้นบอล regen ก็ไปเกียร์ธาตุนะครับ ส่วนใครที่จะไม่ได้ทำด็อกออกเพราะว่ามีเนมอร์ tier 4อยู่แล้วเนี่ยก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเนมอร์ถ้าเกิดเล่นได้ดีก็ตันถึง 12 ล้านใน ABX นะครับ ABL ก็สามารถตันได้เหมือนกันเพียงแค่ว่าด็อกออกมันเล่นง่ายกว่าแล้วมันคะแนนแบบไปได้ไกลกว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งมันเปิดเพดานอะไรเงี้ยนะครับเนมอร์ก็ยังเป็นอีกหนึ่งในตัวที่ค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับในเรื่องของการ จัดของใส่ของนะครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานหลากหลายนะครับมีหลากหลายโหมดที่เนมอร์สามารถลงได้ Dispatch นี้ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าใน ABX ABL เนี่ยมันเล่นยากมากแค่นั้นเองนะครับสำหรับเนมอร์บอสชั้น regen บอส regen ชั้นสูงๆเนี่ยก็ยังมีเงื่อนไขที่เนมอร์ต้องเป็นเนมอร์เท่านั้นที่จะลงได้อย่างเช่นแบบพวก X-Men Y Line หรือว่า Durability นะครับอย่างเงี้ยมันก็ยังเป็นตัวที่หนึ่งในตัวที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับแต่ถ้าเกิดในอีกแบบสัก 6 เดือน 6 เดือนข้างหน้าเนี่ยคุณจะปั้นเนมอร์เนี่ยผมว่าไม่คุ้มแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดตอนนี้จะปั้นเนมอร์ผมว่าก็ยังคุ้มอยู่นะแต่จริงๆ ถ้าเกิดเนมอร์เนี่ยผมว่าถ้าเกิดสายกว่านี้นิดนึงมันอาจจะไม่น่าปั้นแล้วนะครับเนมอร์จริงๆผมรู้สึกว่า tier 4หลายๆตัวมันควรจะปั้นตอนมันมาเลยนะครับทิ้งไว้ปีหนึ่งเนี่ยไม่คุ้มแล้วมีแค่บางตัวที่แบบทิ้งไว้ปีหนึ่งแล้วมันอาจจะยังคุ้มอยู่นะครับนั่นคือ Storm Storm ผมให้อยู่ useful เลยนะคือ damage มันเวอร์มากๆนะครับในบอส regen เนี่ย damage มันค่อนข้างโอเคไม่ได้เวอร์แต่ว่า damage ที่มันเวอร์จริงๆเนี่ยคือมันจะอยู่ในดอมังมูนะครับ damage ในดอมังมูเนี่ยมันค่อนข้างเวอร์นะครับแรงกว่าสายสีฟ้าตัวอื่น มากๆนะครับแถมมี sup ให้ตัวเองได้ด้วย sup ให้เพื่อนได้ด้วยนะ ส่วนในบอส regen ข้อเสียของมันจริงๆคือมันตายง่ายแต่ว่าก็ยังมีเงื่อนไขให้ใช้นะครับเงื่อนไขในบอส regen เนี่ยค่อนข้างเยอะนะแถม damage มันก็แรงสามารถเล่นได้ทั้งธาตุทั้งม่วงนะครับ ดอมังมูเนี่ยก็ลงได้ดีนะครับดอมังมูนี่คือจุดเด่นของมันเลยผมว่ามันลงดอมังมูได้ดีกว่าสายสีฟ้าตัวอื่นมากนะครับแถมเป็น meta ABL ถึง 2 วันนะครับสามารถใช้ Storm เนี่ยลง ABL ได้คะแนนก็แล้วแต่บิวของคุณแล้วแต่การ์ดของคุณนะครับ อีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆ Storm แต่ว่าประโยชน์น้อยกว่าคือ Professor X Professor X เนี่ยผมจะให้อยู่โอเคนะครับเพราะ Professor X เนี่ยเอาจริงdamage มันเบากว่า Storm นะครับใน Boss Regen และในดอมังมูคือเบากว่า Storm มากเผลอๆใน Boss Regen กับดอมังมูเนี่ยเบากว่า Iron Man อีกแต่ว่า Professor X นะครับเป็นหนึ่งในตัวที่สามารถทำคะแนน ABL ได้ถึง 10 ล้าน แต่ว่ามันก็ลงได้แค่ 1 วัน เพราะงั้น ประโยชน์การใช้งานมันค่อนข้างแปลกก็คือ Boss Regen ลงได้มีเงื่อนไขเยอะนะครับ damage ไม่ได้แรงอะไรมากมาย ดอมามูลงได้ damage ไม่ได้แรงอะไรมากมาย แต่มันจะไปแรงเวอร์ๆใน ABL ซึ่ง ABL เงื่อนไขที่ต้องใช้ Professor X เนี่ยมีแค่วันเดียว และไอ้เงื่อนไขที่ต้องใช้ Professor X นั้นนะสามารถใช้ Storm แทนได้ ถ้าเกิดปั้นแน่นสุดๆ ทั้ง 2 คนเนี่ยคะแนนก็ต่างกันหลักล้านนะครับผม เพราะงั้นก็ เก่ง แค่บางโหมด แต่ มันเก่งมากๆ แต่ว่าเก่งแค่บางโหมดนะเออไม่ได้แบบใช้ได้หลากหลายโหมดขนาดนั้น คือใช้ได้หลากหลายโหมดแต่มันไม่ได้เก่งขนาดนั้น ถ้ามีตัวที่เก่งกว่านึกออกไหม คือจริงๆเป็นตัวที่เก่งมาก แต่ว่าผมว่า dev มันออกแบบตัวมาแปลกๆนิดนึง แต่ว่า ก็ยังเป็นตัวที่ปั้นมาแล้วแบบเออโอเคนะได้ใช้นะ เออรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณชอบ Professor X เนี่ยปั้นก็ยังคุ้มอยู่นะ แต่แบบ มันอาจจะขัดใจคุณในแบบบาง aspect มันจะขัดใจคุณอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องดูนิดนึง เผื่อใครคิดจะปั้น Professor X เนาะ Blue Dragon นะครับ Blue Dragon ผมจะให้อยู่โอเค if you like it นะครับ มันไม่ได้อะไรมากอะคือมันก็ลงบอสได้ มันมีเงื่อนไขใน boss regen ชั้นสูงๆอยู่ จริงๆอะผมอยากให้มันอยู่ rubbish นะ แต่ว่าประเด็นคือเงื่อนไขใน boss regen มันเยอะกว่า Ant-Man นะครับ ถึง damage มันจะไม่ได้แรงเวอร์วังอะไรมากมาย แต่ว่า มันมีเงื่อนไขเยอะนะครับ แถมประเด็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมให้ Blue Dragon อยู่ใน rank เขียวก็คือมันลง PvP ได้ในระดับหนึ่งนะครับในระดับหนึ่ง ถ้าเกิดคุณมี Sunbird แล้วก็มีทีมWarrior of the Sky นะครับ มันค่อนข้างป่วนไม่ว่าจะเป็นใน AC แล้วก็ใน Other World Battle นะครับ ใช้ได้เลยนะครับสำหรับ Blue Dragon ไม่ได้เป็นตัวที่โดดเด่นอะไรมากนะครับ แต่ว่าก็เป็นตัวที่เกรียนในระดับหนึ่งนะครับผม Shadow Shell Shadow Shell ผมจะให้อยู่ strong นะครับ Shadow Shell จริงอยากให้อยู่ useful แต่ว่ามันเพิ่งตกลงมาเพราะว่า Gamora นะครับ Shadow Shell จริงๆมันเป็นตัวที่ damage ค่อนข้างโอเค เพียงแต่ว่ามันต้องการของที่ค่อนข้างแน่นมากๆนะครับ แล้วก็เล่นค่อนข้างยากนะครับ Shadow Shell เนี่ยกากสัสๆใน ABX นะครับ คะแนนน้อยกว่า Black Widow อีก แต่ว่าเก่งกว่า Black Widow ใน ABL อันนี้ ถ้าเกิดใครดูช่องฝรั่งน่าจะเห็นเขาพูดกันค่อนข้างเยอะนะครับ แถม Shadow Shell มันเล่นยากตรงที่ว่าเกียร์มันติดยาก combo มัน combo ยาก loop มันเล่นยากนะครับ คือมันกว่ามันจะเก่งได้อะมันต้องถูกรีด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 แล้วรีดอีกนะครับ แต่ที่ผมยังให้มันอยู่ strong เนี่ยเพราะว่าเงื่อนไขใน boss regen มันเยอะ ลงดาวังมูก็โอเคในระดับหนึ่งแถมเป็น meta ABX ถึง 3 วันนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่มีกาโมล่า เนาะแต่ว่าถ้าเกิดจะเล่น เอ้ยเป็น meta ABL ถึง 3 วัน ถ้าเกิดคุณไม่มีกาโมราส่วน ABX เนี่ย Shadow Shell ไม่แนะนำให้เอาไปลงนะครับ มันกากมาก ABX เก่งแค่ ABL อย่างเดียว แต่ก็ยังเป็นตัวที่สารพัดประโยชน์ แต่ในคำว่าสารพัดประโยชน์นั้นอ่ะ มันต้องการของที่ค่อนข้างแน่นและ skill play ที่คุณต้องฝึกเล่นมันบ่อยๆ จริงๆ จนกว่าคุณจะช่ำจนกว่าคุณจะ master นะครับ โอเคครับ เอาตัวนี้ยากเลย ตัวนี้ยากมาก ฮักผมว่าจริงๆอยากให้อยู่ตรงนี้แต่ว่ามัน ยังไงดีวะอยู่ตรงนี้แล้วกันแล้วดูว่าทุกคนจะคิดยังไงนะครับ ฮักมันเคยเป็นตัวที่เก่งมากๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยPVE มันมีตัวหลายตัวมาแทนฮักจนแบบฮักไม่มีที่ยืนใน PVE แล้วมันก็ยังลงได้แต่แค่มันมีตัวอื่นมาแทนนึกออกปะ เพราะงั้นฮักจะไปโฟกัสที่ PVP ซึ่ง PVP ในสมัยนี้เนี่ย มันไม่เหมาะกับฮักแล้วเพราะว่าฮักมันนำเสนอจุดที่ว่ามันอึดมากใช่ไหมพอฮักมันอึดมากเนี่ยมันก็ต้องขายจุดที่มันอึดมากก็ต้องดันเลือดดันนู่นนั่น แต่กลายเป็นว่าตัวสมัยนี้ลองดูแต่ละตัวที่มัน burst damage แรงๆใน PVP Spider-Man Jean Grey Adam ฮักมันยืนไม่ไหวถึงจะอึดแค่ไหนก็ยืนไม่ไหวยืนไม่ไหวจริงๆเจอ Spider-Man ที่แพ้ทางสายก็ยืนไม่ไหวนะครับโดน skill 4 Spider-Man ไปก็หายโดน skill อดัมเคาน์เตอร์ก็หายโดน Jean Grey อัด combo แน่นๆใส่ก็หาย คือ มัน PVP มันยังเล่นได้อยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เก่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วคือที่ผมยังให้มันอยู่ rank เขียวเนี่ยไม่ให้มันอยู่ rank สีฟ้าเนี่ยเพราะว่า รู้สึกว่าตัวมัน ค่อนข้างหลากหลายแต่เพียงแต่ว่าตัวมันไม่ได้สุดสักโหมดเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะผมจริงๆผมให้มันอยู่ตรงนี้แล้วกัน ค่อนข้างเสียดายกับฮักนะครับ ต่อมาเป็น ตัวอะไรดีอะ Black Bolt Black Bolt เนี่ยเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับเป็นตัวที่ damage แรงถึงจะลง PVP ไม่ได้แต่ว่า World Boss Legend ABX ABL นะครับดอมังมูทุกอย่าง Black Bolt ลงได้หมดที่เป็นโหมด PVE แล้วก็เก่ง lead ตัวเองได้ damage แรงนะครับผม เอาจริงผมว่า damage แรงกว่าธานอสอีกนะครับถ้าเกิดปั้นแน่นๆปั้นดีๆนะครับแล้วก็ มันเป็นอยู่เทศกาลแต่ว่าจริงๆอยู่เทศกาลมันก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่คุณจะไม่ปั้นตัวละครเนื้อป่ะเพราะว่าอยู่เทศกาลเขาให้โอกาสคุณซื้อแล้วคุณไม่ซื้อก็มันก็เรื่องของคุณยกเว้นว่าคุณจะไม่ได้เล่นเกมช่วงนั้นนะอันนี้ช่วยอะไรไม่ได้นะครับเป็นตัวที่ damage แรงมากแต่ที่ผมให้จีนเกรมันอยู่เหนือแบ็คโบเนี่ยเพราะว่าจีนเกรเป็นลง PVP ได้แค่นั้นเอง ต่อมาธานอสนะครับธานอสผมให้อยู่ จริงๆอยากให้อยู่แค่ useful แต่ว่า ก็เกรงใจพี่แกเหมือนกัน ฮะผมให้อยู่ rank นี้แล้วกันธานอสมันเล่นได้หลากหลายกว่าแบ็คโบตรงที่ว่ามันสามารถใส่เกียร์ one time ได้เกียร์แดงหลอมเกียร์ชมพูหลอมได้เพียงแต่ว่า damage ใน PVE ของธานอสเบากว่าแบ็คโบในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ที่ยังให้มันอยู่ใน rank เดียวกันเนี่ยเพราะว่าธานอสมันสามารถกึ่งๆไป PVP ได้คุณก็สามารถเลือกได้ว่าคุณอยากจะเอาธานอสไป PVP หรือ PVE นะครับเพียงแต่ว่า PVE เนี่ยมันไม่สุดเท่าแบ็คโบส่วน PVP เนี่ยมันก็ไม่สุดเท่าจีนหรืออดัมหรือสไปเดอร์แมนนะครับผมเพราะงั้นผมก็เลยจะให้ธานอสเนี่ย ยังอยู่ rank แดงอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้แบบสุดไปทางด้านใดด้านหนึ่งแต่มันแบบกึ่งๆแบบอเนกประสงค์ไปได้ทั้งสองทางนะครับแต่ว่าคุณก็ควรจะเลือกทางใดทางหนึ่งแล้วกันเพราะว่าอย่างน้อยธานอสเนี่ยก็เป็น meta ABL 1วันครับ ABX ก็ลงได้ถึงแบบ15ล้านอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่เก่งแต่ว่า ผมว่ามันควรโฟกัสมันควรจะทำให้แบบธานอสเก่งไปทางใดทางหนึ่งเลยอะนึกออกปะ ต่อมานะครับแมกนีโตแมกนีโตผมให้เอาไงดีวะ โอเคแมกนีโตก็เป็นแบ็กโบเลยคือแมกนีโตเหมือนแบ็กโบทุกอย่างนะครับแมกนีโตเหมือนแบ็กโบทุกอย่างตรงที่ว่า lead ให้ตัวเองได้เล่น2 sup ได้ แล้วก็เป็น meta ABX ABL นะครับแถมก็ลงดอมูกับเวอร์บอสได้เยอะมีเงื่อนไขเยอะเหมือนกัน เหมือนกันทุกอย่างเพียงแค่ตัวหนึ่งเป็นวายไลท์ม่วงตัวหนึ่งเป็นวายไลท์ฟ้านะครับไม่มีอะไรพูดตัวมันเก่ง damage แรงเวอร์มากๆนะครับ เล่นสนุกด้วยแมกนีโตนะครับต่อมา Spider-Man Spider-Man ผมจะให้อยู่ useful นะครับ Spider-Man เป็นตัวที่เก่งมากๆครับ คือเป็นตัว PVP หลักๆเป็นตัว PVP นะครับ ซึ่งมันก็ลง PVE ขำๆได้ มันลงบอสขำๆได้ ไม่เป็น Meta ABL อะไรแต่ผมรู้สึกว่า การมาถึงของโหมดใหม่นะครับ Other World Battle ทำให้ Spider-Man เฉิดฉายมาก เชื่อไหมว่าใน Other World Battle เนี่ย ผมเลือกที่จะเจออดัม tier 4มากกว่าการที่จะเจอ Spider-Man tier 4คือมันน่ากลัวมากนะครับ Spider-Man tier 4มันสามารถ one shot 3 ตัวของคุณในทีมตายได้เพียงแค่skill เดียว ซึ่งมันทั้งแรงทั้งอึดทั้งป่วนทั้งมีหลบหลีก เอาง่ายๆคือ PVP เนี่ย Spider-Man ถ้ามีตายเกิดมันจะโคตรโกงนะครับ นี่ขนาดไม่มีตายเกิดไม่มี counter attack ไม่มีสะท้อนนะ ตัวมันยังเกรียนขนาดนี้ ผมรู้สึกว่าเป็นตัว PVP ที่ถ้าเกิดจะเล่น PVP เนี่ยต้องมีติด ID ไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Timeline Battle AC AT หรือว่า Other World Battle เนี่ย Spider-Man กินหมดนะครับ Spider-Man เนี่ยสามารถเอาลงได้ตั้งแต่ฮักนะครับคานเนตไปจนถึงจีนเกรนะครับ ถ้าเกิดปั้นดีๆเนี่ยจีนเกรก็ Spider-Man ก็สามารถเอาลงได้นะครับอดัม Spider-Man ก็เอาลงได้ธานอส Spider-Man เอาลงได้ Spider-Man เอาลงได้ทุกตัว ข้อเสียข้อเดียวของ Spider-Man ใน PVP คือไม่มีตายเกิด ซึ่งถ้าเกิดมีตายเกิดมันก็คงจะแบบ โอ้โห แม่งจะโกงเกินไปนะครับสำหรับ Spider-Man ต่อมาทอนะครับทอจริงผมจะให้อยู่แค่ strong ก็พอ ที่ผมยังให้อยู่ที่ strong เนี่ยเพราะว่าเงื่อนไขใน Boss Legend มันเยอะมาก ถึงจะลงดอมังมูไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขใน Boss Legend มันเยอะนะครับ แถม ABL เนี่ยก็เพิ่งจะตก meta มาแต่ทอนะครับยังเป็น striker tier 4ที่ดีที่สุดสำหรับหลาย ๆ ตัวอยู่นะครับ เอาจริงแค่เป็น striker tier 4ที่ดีที่สุดสำหรับทุกตัวในเกมยกเว้น Black Bolt นะครับ Black Bolt เนี่ยใส่เป็นเคเบิลนะครับทอเนี่ยสามารถเป็น striker tier 4ให้กับทุกตัวในเกมได้แล้วมันก็เป็นได้ดีที่สุดนะครับ ถ้าเกิดสลับไปสลับมานะ เออถ้าเกิดคุณไม่ขี้เกียจนะ ส่วนใหญ่ผู้เล่น ABX ABL เขาก็จะสลับกันไปสลับกันมานะครับ ลองสังเกตดูได้ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งในตัวสารพัดประโยชน์ครับ เป็นเหมือนเป็ดอะคือทำได้หลายอย่างแต่ไม่ได้สุดสักอย่าง แต่ว่าถึงพอจุดจุดหนึ่งทอไม่มีบทบาทอะไรในเกมเลย ก็ยังอย่างน้อยจะมีบทบาทเป็นหน้าที่ striker tier 4ให้กับเพื่อนคนอื่นนะครับ เพราะงั้นผมเลยคิดว่าทอเนี่ยก็ยังอยู่ใน rank ที่ค่อนข้างเก่งอยู่ค่อนข้างน่าปั้น มีงานอะไรให้ใช้ มีงานอะไรให้ทำครับ Star-Lord Star-Lord ผมจะให้อยู่เหนือทอแล้วกัน เพราะว่าถึง Star-Lord จะเป็น striker ให้เพื่อนไม่ได้ แต่ว่า damage แรงกว่าทอ damage แรงกว่าทอใน ABL นะครับ เงื่อนไข Boss Legend เงื่อนไขดอมังมูเนี่ยก็มีให้เล่นทั่วไปเหมือนตัวละครทั่วไปเลย แถมดอมังมูเนี่ยก็แรงกว่าทอค่อนข้างมากนะครับบอล regen ก็แรงกว่าทอนะครับ เพียงแต่ว่ามันตายง่ายแค่นั้นเอง ข้อเสียของ Star-Lord อย่างเดียวเลยคือแม่งตายง่าย คือทุกอย่างดีกว่าทอหมด แค่เป็น striker ให้เพื่อนไม่ได้แล้วก็ตายง่ายนะครับสำหรับ Star-Lord แค่นั้นเอง แถมใน ABL เนี่ยเสริมให้อย่างหนึ่งคือ ABL ทอเนี่ยมีแค่ lead เป็น Beta Ray Bill แต่ Star-Lord เนี่ยถ้าเกิดเอาลง ABL เนี่ยเป็น lead ให้ตัวเองได้แถมมี Groot กับ Rocket Sup อันนี้คือ advantage ของ Star-Lord ที่แบบมีเหนือทอใน ABL นะครับ ต่อมา Carnage Carnage ผมจะให้ อยู่หลังนี้แล้วกัน Carnage เนี่ยตก meta ของ PVE ไปแล้วนะครับ เหลือแค่ PVP ซึ่ง PVP เนี่ยเอาจริงผมจะไม่ให้มันอยู่ rank นี้แล้ว ถ้าเกิดไม่มีโหมดใหม่เข้ามา โหมดใหม่เนี่ยทำให้ Carnage เหมือนถูกชุบชีวิตกลับขึ้นมานะครับ มันค่อนข้างป่วน และกวนตีนนะครับ เนื่องจาก artifact ของนางเนี่ยสามารถทำให้นางยื้อเวลาชีวิตได้ คือแน่นอนว่าการมาแบบการเอา Carnage ลงไปเล่นในสนามเนี่ย แน่นอนว่าตัวมันจะต้องตาย ตัวมันต้องสละชีวิตอยู่แล้ว แต่ไอการที่มันมี artifact ที่ยื้อเวลาให้เพื่อนทำ damage ได้เนี่ยจากการที่มันเหลือเลือดหนึ่งหนึ่งแล้วมันจะแบบอยู่ค้างไว้อย่างนั้นนะ มันกวนตีนมากนะ มันสามารถทำให้อดัมจีนหรือว่าสไปเดอร์แมนบางจังหวะเนี่ยถูกสวนกลับได้ภายในแบบพริบตาเลย นะครับ คือเป็นตัวที่ป่วนแต่ต้องการของในการปั้นค่อนข้างเยอะนะครับ ของต้องแน่นการ์ดต้องดีจริงๆ ถ้าเกิดจะปั้น Carnage ลง PvP ใครนะครับการ์ดไม่ดีการ์ดไม่ดีนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งใครการ์ดยังไม่แน่นยังไม่ดี เกียร์หล่อไม่พอไม่มี artifact ไม่แนะนำให้ปั้น Carnage นะครับ ถ้าเกิดใครมีตรงข้ามกับที่ผมบอกเนี่ยคือปั้น Carnage ลง PvP ได้สบายแน่นอน นะครับ โอเคเนาะ ต่อมานะครับกาโมร่ากาโมร่าเนี่ยผมจะให้อยู่ rank useful นะครับกาโมร่า ผมรีวิวไปแล้วในช่องนะครับ เป็นตัว tier 4ที่ มีประโยชน์เยอะมากนะครับ เอาจริงๆปะ เออ lead ตัวเองได้ sup ตัวเองได้ ลงดอบังมูโคตรโหด มีเงื่อนไขในบอส regen เยอะมาก เป็น meta ABX 2 วัน แถมเป็น meta ABL 1 วันไม่รวมวันฟรีนะครับ สามารถทำคะแนนได้ถึง 16 ล้านใน ABX ทำคะแนนได้ถึง 11 ล้านในเอ้ย10 ล้านใน ABL เป็นตัวที่สารพัดประโยชน์มาก ๆ นะครับ เพียงแต่ว่าคนไม่ปั้นกันเพราะว่าหลายคนรอลูน่าซึ่งผมบอกเลยนะว่า รอไปเถอะมันไม่มาเร็วๆนี้หรอก เดี๋ยว patch หน้าเกวนสเตซี่ก็ได้ tier 4แล้วลูน่าเนี่ยรอไปอีกยาวๆเผลอๆปีหน้ายังไม่มาเลย นะครับ โอเค มันเป็นตัวที่แบบสารพัดประโยชน์มาก แถมมันเล่นสนุกเล่นง่าย คือถ้าเกิดใครไม่เคยลองเล่นกาโมล่าจะไม่รู้เลยคือแบบลองแค่เลเวล80 เกียร์แดงโง่ๆเอาไปลงบอสหรือว่าลงอะไรก็ได้อะมันเป็นตัวที่แบบ โคตรคุ้มอะจริงผมอยากให้อยู่เหนือธานอสอีกแต่คือเกรงใจพ่อเขาอะนะ ต่อมานะครับด็อกออก อ่ะ ด็อกออกเหมือนกาโมล่าทุกอย่างด็อกออกเหมือนกาโมล่าทุกอย่าง ยกเว้นว่าด็อกออกเป็น lead ให้ตัวเองไม่ได้นะครับด็อกออกเป็น lead ให้ตัวเองไม่ได้ด็อกออกลงบอล regen ไม่เก่งเท่ากาโมล่าด็อกออกลงดอมมูไม่เก่งเท่ากาโมล่าแต่ถ้าเกิดพูดถึง ABX กับ ABL เนี่ย ด็อกออกแม่งโหดสัสๆนะครับ เก่งกว่ากาโมล่ามากๆนะครับ คือคะแนนมันเวอร์มาก แต่ว่า โหมดอื่นเนี่ยอาจจะไม่เท่ากาโมล่าคือเก่งกว่าตัวข้างล่างแน่นอน คือลงดอกมามูเก่งกว่าตัวข้างล่าง ลงบอส Legend เก่งกว่าตัวข้างล่าง เพียงแต่ว่าจุดเด่นของมันเนี่ยคือ ABX ABL ที่มันคะแนนแทบจะเท่าจีนเกวยคือถ้าเกิดผมว่าปั้นดีๆนะคะแนน ABX เผลอๆเยอะกว่าจีนเกวย แต่ว่าคะแนน ABL เนี่ยไม่ชัวร์แต่แบบ คือถ้าเกิดวัดกันแค่ ABX นะ คือถ้าเกิด tier list นี้เป็น tier list กับ ABX ABL นะด็อกออกมันขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งนะ ด็อกออกมันขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งกูลากจีนเกวยลงมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย ถ้าเกิดเป็น tier list ABX ABL นะเออเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่แกอันนี้เป็นแบบ overall ภาพรวมนะครับ ตัวสุดท้ายที่เพิ่งเข้ามาในเกมอดัมวอลล็อก คุณคิดว่ามันจะอยู่ rank ไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเอาจริงๆป้ามันเดาโคตรง่ายเลย มันก็ยังอยู่ rank นี้ดีวะ เออ ผมไม่รู้ว่ามันจะเอาไปอยู่ตรงไหนดีระวัง เอาเป็นว่าผมจะมันวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เอ๊ะมันใช้งะเออช่างแม่งผมเอาไว้ตรงนี้แหละอดัมวอลล็อกนะครับ เป็นตัว PVP มาใหม่ที่เก่งมาก คือมันเป็นตัว PVP ที่ต้องใส่เกียร์แดง เพราะงั้นหมายความว่ามันเอาไปลงบอส เอาไปลง PVE ขำๆได้นะครับ ลงบอส Legend เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ลงดอมมูก็ถือว่าแรงมากๆนะครับ แต่อาจจะไม่ได้แรงเท่าจีหรือว่าแบ็กโบนะ แค่มันลงได้ ข้อดีข้อเด่นหลักๆของอดัมคือมันเป็นตัว PVP ที่เกรียนที่สุดในเกมตอนนี้นะครับ เกรียนกว่าจีนเกรย์เพียงแต่ว่าที่ผมไม่ได้ให้มันอยู่สูงเท่าจีนเกรย์เนี่ยเพราะจีนเกรย์มันเป็น meta ทุกโหมดอดัมไม่ได้เป็น meta ทุกโหมด แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงใน PVP เนี่ย ผมว่าอดัมมันเกรียนกว่าจีนเกรย์นะครับ มีป้องกัน สะท้อน มีสะท้อน คือทั้งสะท้อนและป้องกันสะท้อนในตัวมันเอง มีป้องกัน guard break มีเพิ่ม pierce damage มี chain hit มี skill counter attack มีโอ้โห มีทุกอย่างที่ตัว PVP ควรจะมี แถม skill มันค่อนข้างที่จะป่วนยูนิฟอร์มใหม่ทำให้มันอึดขึ้นนะครับ สามารถ1-1กับฮีโร่ได้ทุกตัวในเกมที่เป็นตัว PVP เอาลงได้ทุกตัว แต่ถ้าเกิดเคาน์เตอร์ไม่ติด ถ้าเกิดเคาน์เตอร์ไม่ติดก็จะโดนสวน โดนสไปเดอร์แมนสวนอะไรเงี้ยนะครับ เออ แต่ว่าอดัมวอลล็อกเนี่ย ข้อเสียของมันจริงๆ ข้อเดียวที่ผมมองเห็นนะครับ คือตัวมันต้องการ artifact อย่างมาก ถ้าเกิดจะไม่มี artifact เนี่ย คือไม่ควรปั้นเลยนะครับ แล้วก็ ตัวมันเป็นตัว PVP ที่ไม่ได้เน้นอึด ไม่ได้เน้นยืนนาน เพราะงั้นถ้าเกิดเคาน์เตอร์เขาไม่ตายเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่ก็เคาน์เตอร์เขาตายนะ จะโดนสไปเดอร์แมนหรือตัวที่มันมี skill สวนกวนตีนกวนตีนเนี่ยสวนกลับแล้วอดัมก็จะตายเอง แต่ว่าก็ยังดีที่อดัมมี 2 ชีวิตนะครับ แต่ไงก็เถอะตัวมันกวนตีนมาก ยิ่งในแบบ Other Battle เนี่ย ผมแบบผมชนะพลิกเกมได้เพราะอดัมเนี่ยหลายหลายทีแล้วนะเพื่อแบบอดัมเหลือตัวเดียวตื่นขึ้นมาจากความตาย skill 5 skill 4ต่อยปังปังปังเคาน์เตอร์เก็บ 3 ตัวเคยมาแล้วนะครับ ตัวมันเก่งมากจริง